สไตล์จุกสวัสดีครับ มาชมภาพบรรยากาศ ทางยุโรปกันบ้างนะครับ โดยน้ำปั่นชาแนล หรือว่าสาวแปมคนโก้นั่นเองนะครับนำคลิปวิดีโอมาฝากกันนะครับ บรรยากาศบนท้องถนนนะครับกับอากาศที่หนาวเหน็บนะฮะ อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับชมภาพกันไปนะครับ มีคำคมดีๆมาฝากกันด้วยนะครับ ก็จัดหามาเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ ในการใช้ชีวิตของ แต่ละคนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของโลกนะครับ จะอยู่ในประเทศไทยจะอยู่ต่างประเทศนะครับ ส่งกำลังแรงใจให้กันได้เสมอนะฮะ
Identity, people, ways. You never really know yourself or your surroundings until he stepped out to find it.
ตัวตนผู้คนหนทาง คุณไม่มีทางได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเองหรือสิ่งรอบข้าง จนกว่าจะได้ก้าวเท้าออกเดินทางไปพบมัน
กลับข้อคิดคำคมมาฝากกันไปนะครับ ฟังบรรยากาศ ให้ชมบรรยากาศบนท้องถนนกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูแล้วก็สดชื่นดีนะครับ อากาศแบบนี้นะฮะ เพราะว่า บ้านเมืองไทยเรามันร้อนเนาะ พอชมบรรยากาศแบบนี้แบบว่า โอ้ยน่าสบายใจ ชื่นใจนะครับ <laughs> แต่คนที่อยู่นั่นก็คงจะบอกว่าโอ้ยหนาวจะตายอยู่แล้วอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเนาะนะครับอ่ากับบรรยากาศหนาวๆ ที่ ต่างประเทศกันนะครับ